ข้อ 88 ครับ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ทางนิเวศวิทยาเกิดขึ้นได้อย่างไร กไก่ กลุ่มสิ่งมีชีวิตทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป ขอไข่ สิ่งมีชีวิตมีอายุขัยจึงต้องตายไปให้ชนิดอื่นเข้ามาแทนที่ คอควาย แต่ละประชากรในกลุ่มสิ่งมีชีวิตเดิมมีวิวัฒนาการจนเป็นสปีชีส์ใหม่ งองู กลุ่มสิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวให้เหมาะสมกับภูมิอากาศที่มีการแปรผัน จอจาน ปัจจัยสำหรับการดำรงชีวิตมีจำกัด ผู้ที่แข่งขันดีกว่าก็จะเข้ามาแทนที่ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ทางนิเวศวิทยานะครับ มี2แบบ แบบแรกนะครับ เรียก primary succession หรือการเปลี่ยนแปลงแทนที่ทางนิเวศวิทยาแบบปฐมภูมิ แต่ปฐมภูมินี้นะครับ คือจะเริ่มจากพื้นที่ที่ยังไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่นะครับ อาจจะเป็นเกาะเกิดใหม่ในทะเลนะครับ ก็ได้นะครับ หรือพื้นที่อื่นๆที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ ต่อมาก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่เข้าไปบุกเบิกพื้นที่ที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตนั้นๆที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่เลย โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกมอส ไลเคน พวกนี้จะเข้าไปบุกเบิกพื้นที่นะครับ จากนั้นก็จะเริ่มมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อาจจะเป็นไม้พุ่มเตี้ยๆ แล้วอาจจะเป็นไม้ยืนต้นตามมาทีหลังนะครับ ไม้พุ่มนี้อาจจะรวมหมายถึงไม้ล้มลุกด้วยนะครับ กรณีนี้คือ primary succession หรือการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิ การเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบที่2นะครับ เรียก secondary succession หรือการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิ คือเริ่มจากพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก่อนแล้ว แต่ว่าสิ่งมีชีวิตบริเวณนั้นอาจจะตายไปหมด เช่นอาจจะโดนไฟป่า หรือภูเขาไฟระเบิด หรืออื่นๆ ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตบริเวณนั้นตายไป ถ้าเกิด secondary succession นะครับ พืชที่จะเข้ามาบุกรุกไม่ใช่บุกรุกครับ บุกเบิกพื้นที่บริเวณนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพวกหญ้านะครับ จากนั้นก็จะเริ่มมีไม้ล้มลุก ไม้พุ่มเข้ามานะครับ แล้วจากนั้นก็จะเป็นไม้ยืนต้น การเปลี่ยนแปลงแทนที่ทางนิเวศวิทยาเราจะพิจารณาจากพันธุ์พืชเป็นหลักนะครับ โดยการเปลี่ยนแปลงทั้ง primary และ secondary succession ครับ มีลักษณะที่เหมือนกัน คือ สิ่งมีชีวิตที่มาบุกเบิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าหรือว่าเป็นมอสหรือไลเคน ไม้พุ่มไม้ล้มลุกนะครับ เขาจะทำการปรับเปลี่ยนพื้นที่ ให้มันเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงแทนที่ทางนิเวศวิทยานะครับ เกิดจากการที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น primary succession ครับ มอสกับไลเคนเนี่ย ก็จะมาปรับ พื้นที่ที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่นะครับ ให้มีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตมากขึ้น มอสกับไลเคนพอมาขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะสลาย ย่อยดิน ทำให้เกิดสารอินทรีย์ ซึ่งจะเป็นปุ๋ย ให้ พืชรุ่นต่อๆไปขึ้นมาได้นะครับ เนื่องจากพืชกลุ่มเหล่านี้ พืชที่มาข้างหลังนี้ต้องการสารอาหารมากกว่ากลุ่มมอสกับไลเคน และอีกอย่างหนึ่งคือทำให้ มีความชื้น เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชกลุ่มอื่นนะครับ เพราะว่าพืชมอสไลเคนเนี่ยเป็นพืชที่กักเก็บความชื้นได้ดีนะครับ ดังนั้นข้อนี้ กลุ่มสิ่งมีชีวิตทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปจึงทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงแทนที่ทางนิเวศวิทยาหรือ ecological succession ได้นะครับ ซึ่งมี2แบบอย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว ข้อขอไข่สิ่งมีชีวิตมีอายุขัยจึงต้องตายไปให้ชนิดอื่นเข้ามาแทนที่ ข้อนี้ไม่จำเป็นนะครับ เนื่องจากถึงตายไป อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดิมเข้ามาโตขึ้นมาแทนที่ก็ได้ ถ้าสภาพแวดล้อมไม่เปลี่ยนแปลงไปสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นก็จะไม่สามารถเข้ามาได้หรือเข้ามาได้ยากนะครับ ข้อควายแต่ละประชากรในกลุ่มสิ่งมีชีวิตเดิมมีวิวัฒนาการจนเป็นสปีชีส์ใหม่ ข้อนี้ยังไม่ใช่นะครับ เพราะว่าการที่เราจะมีวิวัฒนาการขึ้นเป็นสปีชีส์ใหม่เนี่ยใช้เวลานานนานอย่างมาก และก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่ทางนิเวศวิทยานะครับ ข้ององู กลุ่มสิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวให้เหมาะสมกับภูมิอากาศที่มีการแปรผัน ข้อนี้ไม่จำเป็นและไม่ได้เกี่ยวข้องครับ ข้อจอจานปัจจัยการดำรงชีวิตมีจำกัด ผู้ที่เข้าแข่งขันได้ดีกว่าก็จะเข้ามาแทนที่ ข้อนี้ก็เหมือนว่าจะถูกนะครับ แต่ว่าข้อกอไก่ชัดเจนกว่านะครับ จึงเลือกตอบข้อกอไก่ครับ คือสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากกลุ่มสิ่งมีชีวิตเข้ามาพัฒนานั่นเองนะครับ